สวัสดียามเช้าค่ะ Good morning อันนี้เป็นเช้าที่เรายังอยู่ที่ชลบุรีกันอยู่เลยนะคะ Good morning จากโรงแรมที่เราพักอยู่ มาเที่ยวชายหาด มาเที่ยวทะเล หน้าร้อนเดือนเมษา ทิศทางนี้ของหาดเขาเรียกว่าหาดจอมเทียนไหมคะ เราจะเจอแสงแดดยามเช้าเลย ถ้าไปแค่เดินหาดนะคะ เราก็เลยขออนุญาตอยู่แค่ตรงนี้ก่อน เพราะว่า ที่นี่อากาศดีมาก แล้วสระว่ายน้ำคืออ่ะ ในส่วนของการพักในห้องที่ไม่ใช่พูลวิลล่านะคะ เอิ่ม เราจะบอกว่าสำหรับที่นี่นะคะ อันนี้คือห้องพักของเรา นี่ ห้องนี้นะคะ เดินขึ้นไปเลยบันได แล้วก็เดินลงมาปุ๊บ ก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย แล้วก็เรทก็จะถูกกว่าพูลวิลล่า เพราะว่ามันไม่ใช่พูลวิลล่าเนาะ แต่ว่าเราสามารถเดินจากหลังระเบียงหลังบ้านหลังห้อง ลงมาที่สระว่ายน้ำได้เลย ไปละกวินไปละ ดูซิว่าเขาไม่มีคนตามเขาจะกล้าเดินต่อไหมห้องกว้างค่ะ ที่นี่ห้องกว้าง แล้วก็เอาไปละ ไปละ อุ๊ย มอง มองสิ่งแปลกใหม่ มาเที่ยวโรงแรมวันธรรมดา ก็ไม่มีคน ต้องบอกเลยว่าเงียบมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของโรงแรมจะเป็นชาวยุโรปนะคะ สบายมากมาชิลๆมาก คือแบบเงียบมาก เหมือนเราเป็นเจ้าของโรงแรมประมาณนั้น แต่ถ้าเดินไปหาดอะ จะเจอผู้คน เพราะว่าเขาก็จะเดิน นักท่องเที่ยวก็จะเดินไปเดินมากันอยู่ตรงนี้ ชอบมากคือสระกว้างแล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราร้อนว่ายน้ำตอนเที่ยงใช่ไหมคะ เราสามารถหา หา หามุมอยู่อย่างเงี้ย ว่ายน้ำได้หมดเลย มันโอเคมาก มันดีมากๆเลย แล้วก็เราว่ายน้ำอยู่ใต้ต้นไม้อะ แล้วแดดร้อนข้างบนแค่ไหนเราไม่สนใจ เพราะว่าเราอยู่ข้างล่าง ในสระว่ายน้ำ มันดีมาก
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
เจ้าทะเลน้ำ
จ้า พี่พี่มาทำความสะอาดสระตอนเช้า
เจ้าทะ เล เจ้าทะเลน้ำจะตาย
เที่ยวทะเลกันนะ ใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอมันเป็น เขาเรียกว่า type เป็น Ocean View ไหมคะ เขาเรียก type นี้เป็น Ocean View ก็เนี่ย เขาจัดให้เราอยู่ตรงหลังสระ ที่เดินลงสระได้เลยอะ ดูชุบอย่างเงี้ยเลยอะ คือเป็นพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวใหญ่มาก <laughs> แล้วมีหาดส่วนตัวด้วยเดินออกไปแป๊บเดียวก็เจอหาดส่วนตัวแหละ ไปละ Kawin เล่นรถ ตอนนี้เป็นเวลาทานข้าวเช้าของเราแล้วค่ะ แต่ว่าคุณพ่อยังไม่ตื่น รอก่อน รีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่า มันสวยงามมากนะ นี่เลย สวยงามเงียบสงบ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตเลย แบบมาพักผ่อนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยอะ เออ มันมีสระเด็กอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดู กวินไปไหนมาคะ ไปละวิ่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว <laughs> มันน่าแบบมาเล่นว่ายน้ำมากเลย เดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จแล้วก็มาว่ายน้ำก่อนกลับกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Khunmaemoun ให้ด้วยนะคะ วันนี้ Khunmaemoun พามาเที่ยวที่ชลบุรี